น้ำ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 
อืมครับ
น้ำน้ำแม่
อืม
แม่ป้าแม่
มันจะมาบนหัวเราได้เนี่ย
แม่แม่
อืม
แม่ป้าแม่แม่
อืมเอาไปทิ้งลูกเอาไปทิ้งครับ
ป้าน้ำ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 ป้าน้ำน้ำน้ำป้า
เนี่ยมันอยู่ไหนอะลูกอ้าอ้าน่ะ
แม่ป้าแม่ป้าฮัลโหล
บอบอบอนี่นี่เห็นไหมฟ้าร้องได้ยินบ่
ไฟไม่ร้อง
แม่ป้าฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
แม่ป้าฮัลโหล
ไปหาดูจังไดฟ้าร้องย่าน
แม่ป้าฮัลโหล
นั่นไปน้ำตุ๊กแกน้ำตุ๊กแก โอ้โห โอ้เราก็คิดว่าเสียง
ฉันก็ยกแม่
ใช่
ไม่ลงไป
ไปไหน
ไม่ลงไปหาจังจัง
ยุงแอบมากัดตอนไหน
ในรถก็มีแค่อย่าง
แม่ไปดูแม่ไปดูแม่ไปดู
เนี่ย ไปดูอีหยัง
แม่ไปดูป้าแม่ไปดูป้าแม่ไปแม่ไปดูดูป้า
เกือบแม่สิหลุดแล้ว เอ้ยเกือบแม่หลุด เอ้า
ไม่ได้เลย
อืม ขอบคุณครับ
แม่
หืมมันอยู่ไหนอะลูก
นะนะ
หืม
นะแม่นะ